จ้าจ้า อ่ะคุณแม่ฟิตขาเปิดฉากเลยลูกมาแล้ว แม่ฮันนี่ และมิสเตอร์น่ารักค่ะ สวยงามมากค่ะ เฮ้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  นี่คือการเลี้ยงลูกแรกเกิดนะคะโลมาตั้งท้องเก้าเดือนถึงหนึ่งปีค่ะคลอดลูกออกมาปุ๊บนะคะโลมาจะเลี้ยงลูกในลักษณะแบบนี้นะคะ Hold the ball like hold the baby and you stuff it instead of their hand. ส่งคืนส่งคืน เขาส่งคืนกันหมดแล้วค่ะคุณพ่อน่ารักค่ะ ขอบคุณคุณพ่อน่ารักค่ะ สวยงามมากนะคะกับลีลา